สรุปตารางคะแนนการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งทุกกลุ่มแข่งครบไปแล้ว สอง นัด เริ่มจะเห็นเค้ารางทีมที่จะเข้ารอบต่อไปแล้ว เริ่มกันด้วยกลุ่ม A กาตาร์มี หก คะแนน จีนอยู่อันดับ สอง มี สอง คะแนน ทาจิกิสถานและเลบานอนมี หนึ่ง คะแนนเท่ากัน กลุ่ม B ออสเตรเลีย ชนะ สอง นัดมี หก คะแนน อุซเบกิสถานมี สี่ คะแนนอยู่อันดับ สอง ซีเรียมี หนึ่ง คะแนน ส่วนอินเดียยังไม่ชนะใครมี ศูนย์ คะแนน กลุ่ม C อิหร่านมี หก คะแนน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มี สี่ คะแนน ปาเลสไตน์เสมอ หนึ่ง นัดมี หนึ่ง คะแนน ส่วนฮ่องกงมี ศูนย์ คะแนน กลุ่ม D อิรักชนะ สอง นัดมี หก คะแนน ญี่ปุ่นตัวเต็ง ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มี สาม คะแนน อินโดนีเซียมี สาม คะแนน และสุดท้ายเวียดนามแพ้ สอง นัดรวดมี ศูนย์ คะแนน กลุ่ม E จอร์แดนมี สี่ คะแนน เกาหลีใต้มี สี่ คะแนน บาห์เรนมี สาม คะแนน มาเลเซียก็ยังไม่ชนะใครมี ศูนย์ คะแนน มาดูที่กลุ่ม F กลุ่มของทีมชาติไทย เริ่มกันด้วยซาอุดีอาระเบียแข่ง สอง นัด ชนะ สอง นัดมี หก คะแนน อันดับ สอง ทีมชาติไทย แข่ง สอง นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง มี สี่ คะแนน อันดับ สาม โอมานมี หนึ่ง คะแนน ส่วนคีร์กิสถานมี ศูนย์ คะแนน หลังจากที่แข่งครบไป สอง นัด ก็เริ่มจะเห็นเค้าลางกันแล้ว ทีมชาติไทยมี สี่ คะแนน โอกาสที่จะเข้ารอบน็อกเอาท์มีสูงมาก เป็นกำลังใจเชียร์ให้กับนักเตะทีมชาติไทยครับผม